สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยจะกลับมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอดีตทหารจีนคณะชาติ หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามกองพล 93 นะคะ คนกลุ่มนี้เป็นใครมาจากไหนนะ หน้าจีนจีนกันหมดนะคะ ภาษาที่พูดก็เป็นภาษาจีนนะ มีประเพณีวัฒนธรรมต่างๆก็สืบทอดมาจากเมืองจีนนะคะ แล้วพวกเขาเป็นคนจากมณฑลไหนนะคะ ครั้งหนึ่ง พวกเขาเนี่ยกลายเป็นวาระหนึ่งในที่ประชุมขององค์การสหประชาชาติ ที่ต้องให้ตัวแทนของแต่ละประเทศเนี่ยยกมือว่าเห็นด้วยหรือเปล่าที่จะให้พวกเขาเนี่ยถอยออกจากพม่านะคะ และครั้งหนึ่งคนกลุ่มนี้ก็เคยได้รับการสนับสนุนจาก CIA ของสหรัฐอเมริกา และครั้งหนึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็เคยร่วมมือกับทางการไทย ช่วยปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในไทยนะคะ ทหารจีนคณะชาติส่วนใหญ่มาจากมณฑลยูนนาน มณฑลนี้อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เป็นมณฑลหนึ่งที่มีหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ ประชากรราว 48 ล้านคน และ 66% ของคนมณฑลนี้จะเป็นชาวฮั่น และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆอีก 25 กลุ่ม ทหารจีนคณะชาติส่วนใหญ่จะเป็นชาวฮั่นที่เคยเป็นทหารประจำการของรัฐบาลจีนในสมัยของเจียงไคเชก ตอนหลังรัฐบาลนี้พ่ายแพ้สงครามกลางเมืองให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตง จนต้องถอยร่นไปอยู่เกาะไต้หวัน กองกำลังทหารจีนทั้งหมดเมื่อแปรสภาพเป็นราษฎรธรรมดาก็ได้แต่งงานสร้างครอบครัวใหม่ กับหญิงสาวหลากหลายชาติพันธุ์ทั้งชาวไทยในพื้นที่ ไทยใหญ่ ไทยลื้อ ลาวเหนือ มูเซอร์ ลีซู อาข่า กะฉิ่น ทหารจีนกลุ่มชาวฮั่นส่วนใหญ่จะเป็นระดับผู้บังคับบัญชา ส่วนทหารชั้นผู้น้อยส่วนใหญ่จะเกณฑ์มาเป็นกองกำลังช่วงที่อยู่ในพม่า มีหลากหลายชาติพันธุ์ การอาศัยอยู่ในเมืองไทยหลักๆจะอยู่ตามหมู่บ้าน2ประเภท ประเภทที่1คือหมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันชายแดนทั้ง13หมู่บ้าน ซึ่งทำเลที่ตั้งที่ทางทหารจัดให้ จะเพ่งเล็งด้านยุทธวิธีเป็นสำคัญ ไม่ได้คำนึงถึงความสะดวกสบาย ส่วนใหญ่จะอยู่ตามแนวชายแดนไทยลาวพม่า หมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันชายแดนทั้ง13หมู่บ้าน จะอยู่ในความดูแลพัฒนาและปกครองของกองบัญชาการทหารสูงสุด ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2513 ตามมติของคณะรัฐมนตรี กระทั่งในวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2527 มีมติครม.ให้โอนมอบการปกครองให้กับกระทรวงมหาดไทย สภาพหมู่บ้านที่อยู่ในความดูแลของทางการทหารเนี่ย แต่ละหมู่บ้านจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารตามแนวชายแดนไทย ไม่มีถนนตัดเข้าหมู่บ้านแม้แต่แห่งเดียว ทั้งในด้านจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และแม่ฮ่องสอน การติดต่อกับบุคคลภายนอก ต้องใช้การเดินเท้า หรือม้าในการเข้าออกหมู่บ้าน สภาพชาวบ้านใกล้เคียงจะเป็นกลุ่มชาวเขา และชนกลุ่มน้อย ห่างไกลจากหมู่บ้านคนไทยและความเจริญ ตัวอย่างเช่น หมู่บ้านผาตั้ง สมัยแรกที่เข้าไปจัดตั้งหมู่บ้าน ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศ ขนข้าวสารขึ้นไปเดือนละ 30 กว่าเที่ยว ภายหลังเปลี่ยนมาใช้ร่ม ทิ้งข้าวสารแล้วให้ชาวบ้านไปตามเก็บ กระทั่งในปีพ.ศ. 2524 ถึงมีถนนตัดเข้าหมู่บ้านติดต่อกับภายนอกได้สะดวก และอีกหมู่บ้านหนึ่ง เช่นหมู่บ้านสันติคีรี หรือดอยแม่สลองที่ทุกคนรู้จักกันในวันนี้ ก็เช่นเดียวกัน การเข้าออกหมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันชายแดนทั้งหลาย จะมีการควบคุมโดยทหารจีนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันชายแดน ประเภทนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทหารชั้นผู้น้อย ยกเว้นหมู่บ้านสันติคีรี หรือหมู่บ้านดอยแม่สลอง จะมีทั้งระดับผู้บังคับบัญชา ที่เป็นกลุ่มชาวฮั่นอาศัยอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก ส่วนหมู่บ้านประเภทที่2 ทหารจีนระดับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาส่วนใหญ่จะย้ายครอบครัวอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจีนยูนานอพยพ ซึ่งทางการไทย เรียกว่าหมู่บ้านจีนฮ่ออพยพอยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทย พื้นที่ตั้งของหมู่บ้านเหล่านี้จะอยู่ในพื้นที่ราบ ทำเลหมู่บ้านอยู่ใกล้เคียงกับหมู่บ้านราษฎรไทย ไม่มีจำกัดในการเข้าออกหมู่บ้าน หมู่บ้านประเภทนี้จะเจริญกว่า ปลอดภัย และสะดวกในการทำมาหากิน ตัวอย่างเช่น หมู่บ้านใหม่หนองบัว อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ บ้านถ้ำและบ้านห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ภาษาหลักที่ใช้ในการสื่อสารจะเป็นภาษาถิ่นจีนยูนาน ส่วนภาษาไทยจะพูดเฉพาะในโรงเรียนไทยและกับบุคคลภายนอก ภาษาถิ่นจีนยูนานจะมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาจีนกลางมากที่สุด และแต่ละพื้นที่ในมณฑลยูนานนั้นก็จะออกเสียงและใช้คำที่แตกต่างกันออกไป
我求求你过去喝的呀。你在吃呢？妹妹，喝个这老子鸡啊，吃啥花条花条呢？是你大爷！
有个事情简说一下，目前已经到了新型冠状病毒的爆发期了，但是还是有些人不自觉啊，还到处乱跑。
像党委政府对我们这台事啊是相当重视啊，所以马上有这个消息啊，俺拿这的样子，俺把这台事搞成功了嘛啊。
ส่วนภาษาจีนกลางเรียนจากโรงเรียนจีนที่เปิดสอนในหมู่บ้าน เรียนภาษาจีนตัวเต็ม หนังสือเรียนส่งตรงมาจากไต้หวัน วิชาที่เปิดสอนมี ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เป็นต้น เด็กๆที่เรียนจบจากโรงเรียนจีนในหมู่บ้าน สามารถไปสมัครเรียนต่อโรงเรียนในไต้หวันได้ ทำให้ลูกหลานอดีตทหารจีนคณะชาติส่วนใหญ่จะได้2ภาษา การก่อสร้างบ้านเรือนในสมัยแรก จะใช้ไม้ไผ่มาทำเป็นผนังบ้าน หลังคาบ้าน มุงด้วยหญ้าคา ส่วนรั้วบ้าน มีทั้งใช้ไม้ไผ่หรือต้นชาทองมาปลูกรอบบ้าน ลักษณะของตัวบ้านจะสร้างแบบรูปตัว L หรือรูปตัว U ตามสไตล์จีน ตรงกลางบ้านจะเป็นห้องรับแขก และเป็นที่ตั้งไหว้บรรพบุรุษและฟ้าดิน สองฝั่งของห้องรับแขกจะเป็นห้องนอนของผู้ใหญ่และสมาชิกในครอบครัว ต่อจากตัวบ้าน ด้านข้างจะเป็นห้องนอนแขก หรือห้องเก็บของ ถัดไปจะเป็นห้องครัว บ่อน้ำบาดาล ห้องอาบน้ำ ประเพณีจะยึดตามของจีนเป็นหลัก มีการฉลองวันตรุษจีน วันไหว้พระจันทร์ วันศาสตร์จีน เป็นต้น
进来，恭敬不中住，你家银子堆满路，左手开门金子脚，右手开门送财来，一年比一年好，开财门。
สวัสดีค่ะ